บทคาถาคงกระพันชาตรี พุทธคุณ มีเมตตามหานิยมและคงกระพัน ให้บริกรรมอาคมบทนี้ 108 คาบ หรืออย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 5-9 คาบ จะบังเกิดอำนาจอิทธิฤทธิ์ด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี ปืนยิงไม่ออก มีดแทงไม่เข้า แล้วอาคมนี้ยังมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมอีกด้วย นับว่าเป็นอีกวิชาอาคมที่ล้ำเลิศและศักดิ์สิทธิ์มากๆ อันคาถาบทนี้ครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่ได้สอนไว้ว่า จะต้องบริกรรมท่องคาถาในเวลาเช้าตรู่1ครั้ง และตอนเย็นอีก1ครั้ง ปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆอย่าได้หยุด เมื่อนั้นก็จะเป็นผู้ที่อยู่ยงคงกระพันชาตรีหนังเหนียวไปตลอด และยังได้ระบุด้วยว่า ถ้าจะให้ขลังและศักดิ์สิทธิ์เพิ่มมากขึ้น ก่อนที่จะรับประทานอาหาร ให้ปลุกเสกอาคมนี้ลงในข้าวสุกที่อยู่ในจาน เมื่อรับประทานข้าวลงท้องไปแล้ว จะทำให้อยู่ยงคงกระพันได้นานถึง3วัน นี่เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้หนังเหนียวและคงกระพัน หรือถ้าต้องการให้ตัวเองมีเสน่ห์เมตตามหานิยมกับเพศตรงข้าม ให้เขียนอักขระพระเวทนี้ลงไปในแป้งผัดหน้า หรือเครื่องประทินผิวอื่นๆที่เราใช้เป็นประจำ ระหว่างที่เขียนอักขระอาคมลงไป ปลุกเสกบริกรรมท่องคาถานี้กำกับประจุไปด้วย จะบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์ด้านเมตตามหาเสน่ห์ยิ่งนัก ไม่ว่าจะผัดหน้าทาแป้ง หรือใส่เครื่องประทินผิวออกจากบ้านไป เชื่อว่าเพศตรงข้ามจะรักใคร่เอ็นดูเสน่หามองด้วยความสนใจ จะเป็นจุดสนใจแก่เพศตรงข้ามและเพศเดียวกันด้วย อันวิชาอาคมนี้แรงและศักดิ์สิทธิ์มากด้วยพุทธคุณ ผู้ใดมีไว้นอกจากจะอยู่ยงคงกระพันชาตรีแล้ว ยังมีเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวด้วย ท่านควรมีไว้ติดตัว แล้วจะเกิดผลแก่ตนเองยิ่งนัก ก่อนที่จะท่องบริกรรมคาถาบทนี้ให้ตั้งนะโม3จบแล้วก้มลงกราบ3ครั้ง แล้วต่อด้วยบทคาถาคงกระพันชาตรี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโสภะคะวา อิติพุทธะ สุขาวหา อิติปิโสภะคะวา อิติธัมมะ สุขาวหา อิติปิโสภะคะวา อิติสังฆัง สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติพุทธะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติธัมมะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติสังฆัง สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติพุทธะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติธัมมะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติสังฆัง สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติพุทธะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติธัมมะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติสังฆัง สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติพุทธะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติธัมมะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติสังฆัง สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติพุทธะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติธัมมะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติสังฆัง สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติพุทธะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติธัมมะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติสังฆัง สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติมันตา สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติพุทธะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติธัมมะ สุขาวหา อิติปิโส ภควา อิติสังฆัง สุขาวหา อิติปิโส ภะคะวา อิติมันตา สุขาวะหา อิติปิโส ภะคะวา อิติพุทธะ สุขาวะหา อิติปิโส ภะคะวา อิติธัมมะ สุขาวะหา อิติปิโส ภะคะวา อิติสังฆัง สุขาวะหา